โอ้ขอหน่อยครับโอ้โหเต็มกระดาน
ของดี
โอ้โห
จัดให้หน่อย
เนี่ย
จัดให้หน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อย
เต็มกระดานเนี่ยเพื่อนๆ
ขอช่วยช่วยหน่อย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าป๋าเอลหัวหมุนนะฮะ
พาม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 
โอเควันนี้เราอยู่ใน Egypt Book
อียิปต์บุ๊ก
yeah yeah
จะเยี่ยมเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย โอเค
<laughs> โอเค เราพร้อมกันหรือยังวันนี้เราพกทุนมากันน้อยๆอีกแล้ว
79 บาทเลขนำโชคนะครับ
ของดี
ของดีบอกต่อ เป็ด2 บาท
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ
กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนี่ครับ
เขาคงคิดว่าเราเป็นบ้าเหี้ยอะไรกันวะ
มาพวกผมปั่นจนตาลายกันหมดแล้วฮะ จนอ้องกันหมดแล้วตอนนี้ แต่ว่าเราจะมีเทคนิคนะฮะเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
เอาว่าวายมาว่า
สวยงามว่ะแค่เปิดนะเนี่ย
เอาว่า
เปิดตัวได้อย่างสวยสดงดงามครับผมบอกเลย
โอ้ดูดีครับ ช่วงนี้ก็จะเล่นแบบเบ็ดต่ำเนาะ เล่นเบ็ดต่ำทุนต่ำร้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็
ของดีของดี ทุนต่ำร้อยเหรอทุนต่ำร้อยอ่ะ
ทุนต่ำร้อยครับ
ทุนต่ำร้อยอ่ะ
ว่าแบบว่าทุกคนเอื้อมถึงได้นะลองเอาไปใช้กันได้นะครับ
เทคนิคดีๆก็ฝากกันไว้ที่ช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ
พามพาม พาม จะใส่เอฟเฟกต์ทำไม
นั่นแหละดิ เพื่ออะไร
มาหน่อยครับ
เรื่อยๆครับวันนี้อีบุ๊กยาวๆครับผม
ก็คือ2 บาทก็ปั่นได้เรื่อยๆนะเฮ้ย
ตัวแพงครับผม
แพงจัดครับบาท50ครับ
เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันได้น้อยนะแต่ก็อย่าไปเครียดกับมันมากว่าเราต้องแบบโป้งเดียวแบบได้แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปเครียดกับมันมากนะครับเพื่อนๆ
โอเคก็ อะไรครับเนี่ยเอ้ย
เอ้ย scatter มาหน่อยครับ
ขอเปิด
มาหน่อยคร
โอ้โหั
บ
สวยจริง สวยสดสวยสดงดงาม
จัดไปครับ เรามาเลือก custom ดีกว่า
แรนดอมกันไป แบบขอแบบแรนดอม 15คูณ15ไหมคูณ15ไหม
โอ้โห
ถูกนิดนึง เจ็บใจโว
ไม่เป็นไรไม่เป็น้ไร
ย
สะสมคุณในนี้เอา
เออไม่เป็นไร
ครับ
มาดีก็มาดี
ก็มาดิฮูคึก
เงี้ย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 โอ้โหไม่เบื่ออีกเหรอเพลงเนี้ย
โอ้โหดูดิ
อุ้ย
ดูดิ
ไงอ่ะ
เพื่อนๆครับดูดิ
เออ
ดูดิครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห โอ้โหเหลืออะไรครับ โอ้โห
จัดไป
ทุน79นะครับเพื่อนๆ
ของดีครับเพื่อนๆ
คูณ7แล้วนะ ดูดิ200
ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ทุย ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้
นะครับเพื่อนๆ
โยโย
โอ้โห แจ๋วอะ
สุดจริง สุดจัดประหลัดบอก
สุดจริงเรื่องปิ้งย่าง
เฮ้ย หิวอีกแล้วเหรอ
<laughs>
กินเก่งจังวะ
โอ้เอาหน่อยครับโอ้โหเต็มกระดาน
ของดี
โอ้โห
จัดให้หน่อย
เนี่ย
จัดให้หน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อย
เต็มกระดานนะเพื่อนๆโอ้โห
ขอช่วยช่วยหน่อย ขอช่วยช่วยหน่อยเป็นไงอ่ะ
เนี่ย2 บาทเอ้ย
โอ้ย
4 บาทเนี่ย
โอ้ย
แตก3,200
สุดครับ
บ้าไปแล้ว ทุน79นะครับเพื่อนๆโอ้โห เอาดิ เอาดิครับโอ้โหดูดิ
ก็มาดิฮุกฮุก
โอ้โหเพื่อนๆดู นี่คือเทคนิคเบ็ดต่ำร้อยนะครับโอ้โห
เบ็ดต่ำร้อยอะไรวะ
ต่ำกว่าร้อยอ่ะ
ต่ำกว่าร้อยอ๋อพูดรวบเลยเหรอ
พูดรวบเลย
รวบเลยเหรอ
ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะแยะสักเท่าไหร่ฮะ ดูดิ 3,700แล้วครับเพื่อนๆ
คือกินอะไรดีวะเนี่ย
โอ้โห
วันนี้กินอะไรดีวะ
อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินอะไรอ่ะเพื่อนๆอยากกินอะไรนะครับผม
เพื่อนๆอยากกินอะไรเดี๋ยวผมเลี้ยง อยากกินอะไรครับโอ้โห
เหี้ย เหมือนรวยมากอ่ะ
โอ้โหดูดิเอามา79โอ้โหแตก3,000กว่าบาท3,800บ้าไปแล้ว
Wow!
โอ้โห
สุดจริงสุดจริง
ต้องอดทนกับมันนะครับเพื่อนๆเฮ้ย
มันเล่นกับความอดทนเราอ่ะ
วันนี้เราแจกกันดีกว่า เราจัดกิจกรรมแจกดีกว่า
เอาละ จัดไป
ก็ มีกิจกรรมให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ก็ เพียงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ แล้วก็ โพสต์ คอมเมนต์นะฮะมาใต้คลิปนะครับว่ารับเงินฟรี 88 นะครับ ก็
ว้าว
จะสุ่มรางวัลแจกผู้โชคดี 3 ท่านนะครับ เป็นรางวัลเงินสด 100 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทางทีมงานสุ่มแล้วก็ จะ ทักไปในคอมเมนต์นะฮะ
Wow!
เดี๋ยวคอยดูกติกากันแล้วกัน จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ ครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกผมขอตัวลาไปก่อนไปหาอะไรกินดีๆดีกว่าครับ ก็
สำหรับคนที่ได้รางวัลไปก่อนหน้านี้ก็ยินดีด้วยนะครับผม
มีแจกไปแล้วนะ2 รอบ
Wow!
เออใคร
มีแจกไปแล้ว2 รอบ
ใครพลาดบอกเลยนะ
ก็นั่นแหละประมาณนั้น ครับก็เราขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับเทคนิคดีๆคลิปดีๆกับช่องของเรานะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ